สำนักงานเกษตรอำเภอ Thung Chang จังหวัดน่าน นำโดย นางภัทรนันท์ พิยะ เกษตรอำเภอ Thung Chang ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ การป้องกัน การบริหารจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝน รู้ทัน รับมือ ฟื้นฟู แผนการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตร ด้วยระบบ 4-5-3 โมเดล สู่ผู้นำ 40 หมู่บ้าน ในอำเภอ Thung Chang โดยการสร้าง Flood Risk Map ของอำเภอ Thung Chang โดยมีแนวทางการจัดการภัยพิบัติ แผนการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตร ด้วยระบบ 4-5-3 โมเดล ดังนี้ แนวทางการจัดการภัยพิบัติ ระยะจัดการน้ำท่วมภาคการเกษตร 4 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 ระยะลดผลกระทบ ป้องกันความเสียหายล่วงหน้า ระยะที่ 2 ระยะเตรียมพร้อม เตรียมตัวก่อนภัยมาถึง ระยะที่ 3 ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต ระยะที่ 4 ระยะฟื้นฟู ฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด 5 กลุ่มพืชหลัก เสี่ยงผลกระทบจากอุทกภัย และแนวทางป้องกัน 1. พืชไร่ เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อย ระบบรากตื้น ไม่ทนต่อน้ำขังนาน พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในที่ดอนหรือลุ่มต่ำ ริมลำคลอง การป้องกัน ปรับยกร่อง ปลูกในที่สูง ปรับช่วงเวลาปลูก 2. พืชสวน เช่น มะม่วง ลำไย ทุเรียน เงาะ ส้ม ส้มโอ กล้วย ระบบรากลึก แต่ต้นล้มง่าย รากเน่าง่าย ต้นล้มง่ายถ้าดินอิ่มน้ำ การป้องกัน ขุดคูระบายน้ำรอบแปลง ยกโคนต้น ปลูกบนโคก ตัดแต่งกิ่ง ลดแรงลม โยงกิ่งและผล 3. พืชผัก เช่น ผักกาด คะน้า ต้นหอม รากตื้น โตเร็ว ทนต่อสภาพอากาศได้น้อย การป้องกัน ใช้โรงเรือนพลาสติกคลุม ปลูกในแปลงยกสูง หรือภาชนะ 4. พืชน้ำมัน เช่น ปาล์มน้ำมัน ถั่วเหลือง ถั่วลิสง ถั่วไม่ทนน้ำขัง ยอดเน่า รากเน่า ปาล์มเติบโตช้า หากได้น้ำมากเกินไป การป้องกัน ปลูกในที่ดอนปรับระดับแปลงให้ลาดเอียง ใช้พันธุ์ทนทาน ปลูกระยะห่าง มีร่องระบายน้ำได้ 5. ข้าว ระยะหว่านเมล็ด หรือระยะต้นกล้า สูงไม่พ้นน้ำเกิน 7 วัน ต้นอาจเน่าตายได้ ท่วมระยะออกรวงเมล็ดลีบ การป้องกัน ปรับช่วงเวลาการปลูก ให้เหมาะกับปริมาณน้ำ แปลงมีระบบระบายน้ำ เลือกชนิดพันธุ์ให้เหมาะสม 3. เครื่องมือสำคัญ แนวทางการเฝ้าระวังและเผชิญเหตุพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ด้านการเกษตร 1. แผนที่ความเสี่ยง ระบุพื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมสูง ช่วยวางแผนเพาะปลูกและป้องกันล่วงหน้า 2. ระบบเตือนภัย แจ้งเตือนระดับน้ำและฝนผ่าน SMS แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Thai Water น่านสู้ภัย กลุ่มไลน์ต่างๆ เพจ Facebook เสียงตามสาย เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเกิดเหตุ 3. การมีส่วนร่วมของเกษตรกร ผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เฝ้าระวัง แจ้งสถานการณ์ และวางแผนรับมือร่วมกับหน่วยงาน